ครับเจ้าปีชา กวาด เพียวบริเวณ ลำเหมืองได้ใสสะอาดแล้วครับ เหลือแต่แนวผนังเดี๋ยว ให้ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง จะได้สวยงาม แต่เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ จอกแหนได้เอาออกหมดแล้วครับ จอกแหนที่เน่าได้เอาออกหมดแล้ว เหลือแต่แต่งขอบบริเวณให้ดูดี เสาร์อาทิตย์นี้จะทำอีกทีครับ โอ้ ทางวัดเพิ่นจะ ทำกำแพงแล้วนะครับ เริ่มขุดหลุมทำแนวละ ตามแนวนี้เลยนะครับถูกต้องถูกต้อง จะให้ดีน่าจะเปิด เป็น โอเพ่น ทำนบ พัฒนาเป็นแหล่งเลี้ยงปลาเขตอภัยทาน กั้นลำเหมืองขึ้นให้มีน้ำเอ่อ และเลี้ยงปลา ศรัทธามาเที่ยวมาแอว แล้วเป็นแหล่งให้อาหารปลาทำบุญทำกุศล เกิดเป็น เงินเป็นทอง ค่าน้ำค่าไฟให้วัดได้นะครับนี่จุดมุมมอง ปิดทึบไปเลยก็เหมือนกับปิด ความสวยงามนะครับ ท้องฟ้าโปร่งใสครับวันศุกร์วันนี้ครับ โอ้เทศบาลกำลัง เปิดเสียงตามสาย ให้ความรู้ นี่นะครับตรงเสาแนวตรงนี้เลยนะครับมุม หลักเขตที่ดินจะอยู่ตรงนี้แหละครับ มารับกับแนวเส้นทางนี้พอดีครับ เป็นเขตเส้นทางสาธารณะใช้ร่วมกันครับ